สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอ็มเกษตร Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมข้าวพันธุ์ เบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าข้าวอายุ หกสิบห้า วันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ แปลงนี้อายุ หกสิบห้า วันแล้วนะครับ แปลงนี้ ผมทำมา ยี่สิบ สาม ไร่ ยี่สิบสาม ไร่ ผมใส่ปุ๋ยครั้งแรกไป สิบสอง กระสอบนะครับ ใส่ไป สิบสอง กระสอบ แปลงนี้ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกผมใส่ปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ ส่วนปุ๋ยครั้งที่สองผมก็จะใส่ สิบแปด สี่ห้า ครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ครับ ข้าวอายุ หกสิบห้า วัน ก็จะมีรวงนำมาบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีรวงนำมาบ้างแล้วนะครับ หกสิบห้า วันสำหรับข้าวเบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่ง เริ่มแต่งตัว ครับ สำหรับโรคแมลงรบกวนนะครับสำหรับ แปลงนี้ที่ผมทำก็ยังไม่มีอะไรรบกวนนะครับ ยังไม่ได้ฉีดยาอะไรไปเลยนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับม้วนใบ แต่ก็ไม่ได้ฉีดยานะครับ ผมจะรอข้าวอายุสักประมาณ เจ็ดสิบห้า วันก่อนนะครับ ถึงค่อย ฉีดฮอร์โมนไป นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวพันธุ์ ห้าสี่ห้าหนึ่งครับ อีกสองแปลงของผมนะครับ ซึ่งอีกสองแปลงนั้นใส่ปุ๋ยไปคนละอย่างนะครับ จะได้มามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปุ๋ยตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรไหนดีกว่ากัน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ